ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ป่าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยทะลวนมา คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากทุกข์อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวร อาหังอัพยาปัจโจโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีความเบียดเบียน อาหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่า
เอาครับตามไปครับทีละสองแถว สวัสดีครับเชิญครับ อ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญ อ่าใครที่ยังไม่ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ไปเป็นตัวอย่าง เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ไว้ถ้าสอนลูกสอนหลาน ว่าสู้ออกจากเฮียนสู้ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนสู้ไปหาแม่มาแม่ยาแม่ยิ่งสู้ไปเล่นสู้อย่าลืมพกถุงยางอนามัยเด้อ นี่ค่ะอย่าลืมพกถุงยางอนามัยเด้อถุงยางอันนี้ เอาให้ลูกให้หลานใส่กางเกงมันไว้ใส่ถุงแม่ยิ่งกับพกพกได้ค่ะเป็นอย่างจะให้พกถุงยางอนามัย อันนี้คือความรู้เด้อบาดที่นี่ พอเข้ามาหนีแล้วเขาต้องรู้จักทุกเรื่องถุงยางอนามัยนี่มันป้องกันได้ทั้งการตั้งท้อง ป้องกันได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เป็นต้นว่าโรคเอดส์เอ่ยโรคหนองในเอ่ยโรคซิฟิลิสเอ่ยโรคแผลติดอ่อนเอ่ยป้องกันได้เลยที่สำคัญที่สุดคือขันมันพกแล้วมันป้องกันได้แล้วมันขันมันใส่จังซี่เนาะค่ะเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโมเดล โมเดลอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะอันบ่ต้องเลี้ยวบ่ของเจ้าของหรอกนักศึกษาผู้ชายผู้ชายบ่ต้องเลี้ยวบ่ของเจ้าของหรอกของเจ้าของบ่เป็นแบบนี้ดอกมันจะต้องเหี่ยวต่อสอดลงจักหน่อย อันนี้ค่ะ นะคะเอาสิสาธิตวิธีใส่นะคะ ถุงยางอนามัยป้องกันการตั้งท้องใส่แล้วจังให้เขาไปนอนน้ำกัน นะคะ ใส่ย่ามมันแข็งโตเด้อบอกลูกบอกหลานบักน้อยๆขลอกแคลมีโรคอื่นโรคหนองในโรคซิฟิลิสจังซี่พื้นผิวข้างนอกนี่ก็บ่ได้สัมผัสกับช่องคลอดเขาโดยตรงเฮาก็บ่ติดโรคจากเขาหรือคันเฮามีหนองในอยู่แล้วเฮาไปนอนแม่ยาแม่ยิ่งอื่นเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายทอดโรคให้เขาได้นี่แหละคือหม่องดีของมันเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อบอกลูกบอกหลานแน่คันสูออกจากบ้านยามกลางค่ำยามคืนนั่นสูพกถุงยางในเด้ออย่างน้อยสามชิ้นเป็นหยังเขาจะให้พกสามชิ้น ชิ้นแรกเพื่อเจ้าของ หามันแตก ชิ้นที่สองหาเบิ่นว่าซั่น <laughs> อันที่สามเพื่อหมู่นำแน่หาได้เข้ามาขอหรือเพื่อแตกนะคะ อย่าคนนี้บ่เป็นคนหน้ามึนเด้อคนนี้เป็นคนเว้าเว้าอีหลีเว้าอีหลีอันนี้เรื่องจริงๆนะคะนี่ก็ถุงบ่ใส่ปลาแดกให้บ่ใส่ชูรสบ่แล้วจ่มให้เขาบ่แซ่บผู้ตายผู้ตายบ่สุดก่อนสิตายมันบ่ได้ตายผู้เดียวมันบ่ได้ยากผู้เดียวลูกเต้ามันก็ยากนำอันนี้เว้าตรงๆเลยนี่เว้าตรงๆเลย ยากเบิดเฮียน เพราะว่าเป็นมาปุ๊บ แขนลอยขาลอยนั่งอยู่นอนกิน เป็นบ่ล่ะยากบ่ลูกยากบ่อันผู้มันทำงานอยู่กรุงเทพมันก็ต้องลางานมาเบิงลาไปลามาก็ได้ออกยากไปเบิดเฮียนเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการกินสำคัญเด้อพี่น้องเด้อลดหวานลง กะทิกะ กินได้แต่ว่าอย่ากินหลาย กินน้อย อยากกินของหวานก็กินซะสักคำสองคำบ่มันกินจนอิ่ม
ตัวขึ้น มันก็เลยเฮ็ดให้อ่า ทางผ่านหรือว่าทางของเส้นเลือดเนี่ยแคบลงแคบลง มันก็เลยตีบเนาะค่ะเนาะ บัดพอมันตีบแล้วมันเป็นจั่งใด มันก็เลยเฮ็ดให้เลือดเนี่ย บ่ผ่านไปเลี้ยงสมองแหมค่ะ มันเฮ็ดให้การไหลเวียนเลือด การไหลเวียนเลือดบ่โล่งเนาะบ่โล่งซะอ่ามีแนวไปตัน เออบ่แม่นอันอันนี้อันที่สองอ่า เส้นเลือดเนี่ยมันตีบลงเฮ็ดให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองนี่น้อยลงเฮ็ดให้สมองนี่ตายไหมค่ะ มันก็สิมีส่วนที่ตายไป เห็นบ่คนที่มีอาการแขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยวเว้าบ่ชัดแล้วก็ออกกำลังกายหลายขึ้น คือจั่ง อ่าคุณพ่อคุณแม่มาร่วมกันทำกิจกรรมในมื้อนี้เราก็ได้ออกกำลังกายเนาะก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพเรานะคะ อ่า ผู้ใดที่สูบยาสูบบุหรี่อยู่ก็ค่อยๆลดแล้วก็เลิกลงนะคะ แล้วก็จัดการกับความเครียดที่เรามีอยู่
ศหญิงเนาะให้ติ๊กขีดเครื่องหมายถูกเข้าไปในช่องหน้าเพศเจ้าของเนาะ เฮ็ดตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ติ๊กลงไปเลย อันต่อไปนะคะจะเป็นอายุค่ะ อายุ ให้เขียนอายุเจ้าของลงไปนะคะ อ่า อันต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการสูบบุหรี่นะคะ ว่าสูบหรือบ่สูบนะคะบ่ได้แยกว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ อีเวชกู้ชีพนะคะอีเวชกู้ชีพเด้อของโรงพยาบาลจะเป็นกู้ชีพ จากที่เมื่อกี้เขาได้ความรู้ในส่วนของโรคหลอดเลือดสมองกับโรคหลอดเลือดหัวใจไปแล้วเนาะน่าก็จะต้องมาทบทวน ว่าอาการสำคัญอันใดของเฮาที่จะเข้าเกณฑ์ในการเอิ้นใช้บริการรถ อี เอ็ม เอส หรือรถกู้ชีพของเฮานะคะ ซึ่งการให้บริการของ อี เอ็ม เอส เนี่ยเขาจะเน้นมาเลยว่าต้องเป็นคนไข้ที่มีภาวะฉุกเฉิน ในที่นี้มีผู้ใดเคยเอิ้นใช้บริการรถ อี เอ็ม เอส บ่ค่ะ ของคุณตาเนาะ อ่ะ อ่ะ ขออนุญาตถามนิดนึงว่าตอนนั้นอาการอีหยังเนาะค่ะ เป็นปวดเป็นแน่นหน้าอกบ่ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นเป็นรถโรงพยาบาลหรือว่าเป็นกู้ชีพของอยู่นี่ค่ะ อ๋อ เรียนกับโรงพยาบาล ค่ะ จะ ค่ะ จะขยายความเข้าใจนิดนึงเนาะค่ะ ว่ารถ อี เอ็ม เอส หรือว่ารถกู้ชีพเนี่ย มันสิเป็นเครือข่ายกันค่ะ ถ้าเขาโทรหนึ่งหกหกเก้าคือเบอร์ที่เอิ้นรถเนาะค่ะ มันจะเข้าไปในศูนย์ใหญ่คือจังหวัดร้อยเอ็ด เฮาสิมองภาพรวมในจังหวัดนะคะ ว่าเบิดจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่ ต้องว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่บ่แม่นว่าตำบลคูเมืองของเฮาอย่างเดียวเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานี่เพิ่นสิมีเครือข่ายเบิดอำเภอเบิดทุกอำเภอก็สิมีแต่ละตำบลนะคะ
เบิ่งคือกันอยู่กับแม่ยายต้อยแต่แม่ยายต้อย ตะกี้แม่ยายต้อยบอกซื่อแม่ยายต้อยผู้งามงามท่านนายกเป็นใดเมียงามงามอีแม่ยายต้อยนี่เป็น บอกอีหลี คือไปเบิ่งแม่ยายต้อยนี่งามงามเบิดโรงพยาบาลเมืองสวง <laughs> พอใจ นายกพอใจบ่รู้แล้วบ่รู้แล้วมื้อนี้ แม่ยายต้อยนี่ผู้งามงามเราเป็นงามสาวอีหลีตาหักพร้อมผู้งามเห็นเรากับป้าใหญ่เราคือผู้งามแต่เนาะค่ะเนาะจนขณะนี้ย้ายหกสิบสี่ปีไป หกสิบสี่ปีแล้วก็ยังผู้งามอยู่นะคะเป็นน้องเรา ใหญ่เป็นหน่วยเจ้าจักปีว่าเจ้าสี่หกสิบสี่อีกสามปีเกษียณแต่ยังบ่สู่นะแม่ใหญ่อันนี้น้ำผู้งามนะคะต้องขอขอบคุณที่เฮ็ดให้เราได้มีวิไลผู้สูงอายุปรบมือให้เรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่เพิ่นให้โอกาสพวกฉันมาพบพี่น้องนะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีพ่ออีแม่เอื้อย น้องมีน้องอยู่ด้วยค่ะได้ผู้นี้อีกสามปีกับสิมาอยู่หมองนี้ให้มานะไม่เด้อค่ะถูกใจของงามนะคะ
อันเอาไปสมัครไว้เพิ่นเขียนถามครับ
หลายความคิดที่ ออกมายืนตรงนี้มาเพื่อเมืองไทยด้วยกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราเป็นคนไทยเพียงความก้าวหน้า เป็นกำลังของประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด้วยกันเสมอ
หากเราร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ให้เกิด เราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันช่วยกันพัฒนา จากตัวที่กัน กับเมืองการทำเพื่อเมืองไทย
โอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขอยู่ใน
ปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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  ลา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  ขอขอบคุณ ตัวมือ ฮะอ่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 ะ จะไปไม่ลา ไปกับลมหลวงทิ้งคนข้างหลัง น้ำตาล่วง เพียงหากใจไปเมื่อเดือนเก้า สกาว
กลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป
เฮ้
หรือเจ้า
เฮ้ เฮ้
เดือนห
เฮ้
อาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วนั้นจำได้ไหมเป็นคุณนาย
ที่วัดนาสงสาร
เป็นที่
อะไร ทำเป็นเศร้าไม่เอาเอาใจ
น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ต่อไปนี้ในนาม คณะกรรมการของวิทยาลัย ในนามครูพี่เลี้ยงทั้งหมด นะครับ อาจจะขออนุญาต คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายร่วมพ่อร่วมใจที่นั่งอยู่นี่ที่มาสมัครเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยของเรา นะครับ กสิขออนุญาตก่อนสิขออนุญาตถอดกสิขอขมาทั้งหมด นะครับกิจกรรมทั้งหมดของการเรียนการสอนตั้งตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนจบหลักสูตร นะครับสิ่งใดที่ทาง คณะกรรมการวิทยาลัยก็ดีทีมพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงก็ดี นะครับที่ล่วงเกินด้วยกายวาจา นะครับแต่เฮ็ดสิ่งใดที่เฮ็ดให้เครื่องบ่พอใจ นะครับก็ให้ปล่อยว่าง หรือจะว่าเขากระบวนการหลักสูตรการเรียนการสอน นะครับมื้อนี้ก็ก่อนสิขอหัวโขนขออนุญาตกราบลงงามๆขอขมาก่อนครับเอาทุกคนกราบครับ การกราบกราบจังไดแบมือบ่ก่อน บ่แบมือเนาะครับเนาะเอาเชิญครับ เทื่อเดียว ขอขมาได้ไหม สิถอดได้ไหม เออ ด้วย ขบวนการการเรียนการสอนจะต้องให้เป็นไปตามกระบวนการหลักสูตรนักศึกษาช่วยไม่ได้ท่านเกิดก่อน นะครับครูพี่เลี้ยงเกิดที่หลังช่างมัน <laughs> นับตั้งแต่วันนี้ขออนุญาตถอดหัวโขนทุกท่าน นะครับขอให้ทุกคนเท่ากันนะครับอายุเท่ากัน ตำแหน่งไม่มี ความรวยความจนไม่มีทุกคนอยู่ในฐานะเดียวกันก็คือนักศึกษาของวิทยาลัยผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคูเมืองนะครับขออนุญาตถอดหัวโขนทุกคนพร้อมๆกันทุกคนยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้นหัวไปยกที่ถอดมือข้างหลังกัน เอาว่า ถอดแล้วก็วางนะครับวางใส่พานท่านผอ.วิไล นะครับถอดลง เอาว่าเออถ้ามีเงินก็ใส่ไปนั่นก็บ่เป็นยัง <laughs> เออ เออออกเงินแล้ว เออว่างโลกได้หามยิบเอาได้อยู่พานนะ ก็หาถอดให้เงินพอเป็นตัวอย่างตัวอย่างดีดีเลย โอเค ถอดนะครับ ที่ถอดอยู่ตรงนี้คือถอดด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับไม่มีใครกล้าบังคับนะครับ ลง แต่ว่างใส่ผ้า เออ ถอดแล้วก็ว่างใส่ผ้าครับบัดนี้ ตัวแทนนักศึกษาหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่เก้าบทเพลง เบิงนครพนมตบมือ
ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจะคือลองซื้อคำน้อง สาวนครผิวยังอ่อนดังทองยามสาวลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแลง ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำโบ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยเจ้าอาเจ้าชายสาวอยู่คำพนมเลิศล้ำหากแม้ใครไปพบสาวงามคำจงจะอีก็นำมุกดาหารยอดประตู ถ้าอุเทนหรือจะเป็นหาดแย้ สวยจริงหรือสาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอกแก้มก็น่าดู สวยเด่นมามือสาวทางถนนสวยเด่นมามือผู้สาวทางถนน
สาธุ สาธุ ผู้ข้ามามือนี้มาขอเพิ่งนางแมว มาเป็นซุ่มเป็นแถวแห่นางแมวถวยฝ่า ย้อนว่าซุ่มผู้ข้าน้ำขาดหน้าดินแห่งไง ทนต่อไปใจขาดแท้ นางแมวแก่ซอยในเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
ขอน้ำมนต์ลบหัวนางแมว ออกแง่แงวแอวบ่น้ำจากป่า บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน แหล่งมานานละเศร้าบ้านเดือดร้อน ดินอ่อนๆระแหงแงแตกเกิด คนสิเหี่ยวก็ตายก่อนเด้อสู่ ตกลงมาละฝนตกลงมา ฝนบ่มาละเขาหน้าตายแห้ง อีสานแลงสิให้อยู่จังใด น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว ขอนางแมวเอวฟ้าขอฝน ซอยรู้ตนคนบ้านหูข่อย ควายตู่จ้อยกะหยาบ่มีกิน ฟ้าได้ยินกะซอยฝนมาซอย อีสานข่อยสิอยู่ซุ่มกินเย็น เทลงมาฝนเทลงมา เทลงมาละฝนเทลงมา
นะครับ ตัวแทนนักศึกษาหมู่ที่สี่หมู่ที่สิบด้วยจังหวะบทเพลงร้อยเอ็ดเพชรงามตบมือ
เรา โอ้ ไออยากสุขมาร้อยเอ็ดเถิดนา มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเคียงฟ้า มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเคียงฟ้าผ้าไหมงามตาสาวโสภาถูกใจ เสียงพิณดังแว่วแผ่วมาฟ้าใสสุขตาทุ่งกุลาสดใส ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ จะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง
โอ้ โอ้ย โอ้ยละโอ้ยโอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าสีแดง หอมดอกแคยามคำคำ ฟังโค้งว่าอยากคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงตามลมวอนเสียงแคนผู้ใดว่าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกคืน อีกลองน้ำเพลิดเพลินชุ่มเดินระวังเดินเจ้ามา ขอฝากสำนีลอยลองล่องลอยไปทั่วลา สะกดเป็นมนต์ให้ที่ยาลอยลงมาหาน้องไวๆเออ เจ้ายังได้เขายืนยืนผู้ที่เอินใส่แฟนคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไหมคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไหมได้นะไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่มาทางพี่ มีผู้ซ้อนนั้นเพียงลงไปคือบ่คิดจังใดกะใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามคำพัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามคำมวยของดอกผู้คบคงดังสิโอลงมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน